เจริญพรญาติโยม วันนี้อยากจะมาปรารภธรรมแสดงธรรม พูดคุยกันถึงเรื่องธรรมะ พูดถึงเรื่องธรรมะสำหรับพระภิกษุ ก็ไม่มีเรื่องอะไรนอกจากเรื่องของความทุกข์ กับความพ้นทุกข์ นั่นคือจุดมุ่งหมายของการที่ เรามาบวชเรามาสนใจศึกษาในพระพุทธศาสนา ก็มีอยู่สองเรื่องนี่แหละครับ คือเรื่องของความทุกข์ กับเรื่องของความพ้นทุกข์นะ ความทุกข์ส่วนใหญ่ก็ เกิดมาจาก ความคิดนี่แหละครับ ความคิดที่เราคิดพอคิดก็เป็นทุกข์ คิดอย่างไรเป็นทุกข์แล้วก็คิดอย่างไรไม่เป็นทุกข์ คิดที่เป็นทุกข์ก็คือเราคิดแล้วเข้าไปเป็นเออ ก็เรียกว่าเมื่อเราคิดแล้วเข้าไปเป็น เข้าไปเป็นนั้น บอกรายละเอียดก็คืออธิบายรายละเอียดรายละเอียดก็คือเราไปให้ค่านั่นเอง ไปให้ค่ากับความคิด เป็นชอบเป็นชังเป็นพอใจไม่พอใจในความคิดนั้น จึงเกิดเป็นทุกข์ เกิดอาการยินดียินร้ายนั่นเอง เพราะความยินดียินร้ายนี่แหละนี่แหละครับชอบใจไม่ชอบใจนี่แหละพอคิดแล้วเข้าไปเป็น อย่างนี้เขาเรียกว่าเขาไปเป็นอพอเราไปยินดียินร้ายพอใจไม่พอใจนี่แหละครับเรียกว่าพอคิดแล้วเข้าไปเป็นก็คือเขาไปเป็นทุกข์นั่นเอง แล้วมีความคิดอีกอย่างหนึ่งคือคิดแบบ เป็นผู้ เห็นเป็นผู้ดู คือเห็นคิดนั่นเอง เห็นว่า กำลังคิดเรื่องนั้นเห็นกำลังว่าคิดเรื่องนี้เห็นว่าไม่พอใจเห็นว่าพอใจ เห็นว่ายินดียินร้ายเห็นนะครับ ถ้าเราคิดแล้วเห็น เราจะไม่เข้าไปเป็น เราเห็นว่าอ๋อตอนนี้เราก็คิด พอใจตอนนี้เราคิดไม่พอใจ ตอนนี้เราคิด ยินดีไม่ยินดี เออเราคิด นั่นก็คือคิดแล้วเป็นผู้ดูเป็นผู้เห็นเป็นผู้ดูผู้รู้ผู้เห็นนั่นเองไม่เข้าไปเป็นนะ ถ้าเข้าไปยินดียินร้ายเมื่อไหร่ก็เป็นทุกข์แล้วครับถ้าเป็นแต่เพียงผู้ดูผู้รู้ นั้นก็จะไม่เป็นทุกข์ เพราะว่าจริงๆแล้ว ความคิดเนี่ย เราห้ามไม่ได้หรอกครับ ห้ามไม่ให้มันคิด มันก็ไม่ได้ตั้งแต่ ตื่นยันหลับแล้วครับ หลับบางทีมันยังคิดเลย คิดใน แง่ของความ ความขวัญ ความฝันนั่นเอง เออ ปกติ คนทั่วไปนี่แหละครับ ตื่นขึ้นมาก็คิดแล้วครับ เพียงแต่บางครั้งเราก็หลงคิด พอหลงคิดนี่แหละครับ เขาบอกว่าถ้าเราเข้าไปในความคิดคือหลงคิด แน่นอนเลยครับ ทำให้เราเป็นทุกข์ ฉะนั้น ถ้าเราคิดก็ขอให้คิดอย่างมีสติ ถ้าสมมุติว่าเราจะทำ ธุรกิจหรือว่าคิดเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องทำมาหากินเราก็คิดอย่างมีสติ แล้วแต่ว่าถ้า เราไม่เกี่ยวกับเรื่องการบริหารหรือว่าการทำมาหากิน การใช้ชีวิตอย่างโลกโลกเนี่ย เราก็ ถอยจิตออกมาเป็นผู้ดู ว่าเห็นมันคิด รู้ว่ามันคิด เห็นมันคิด ดูมันคิด ไม่เข้าไปเป็น ไม่เข้าไปให้ค่านั่นเอง คิดได้ครับ แต่ว่าเราไม่ไปให้ค่า ชอบชัง เราเป็นแต่เพียงผู้ดูเฉยๆครับ ดูมันคิด ดูมันคิดว่า อ๋อ พอดูพอเห็นแล้วเห็นว่าพอใจไม่พอใจนั่นเอง เป็นผู้ดูผู้รู้ผู้เห็นนี่แหละครับ ผู้ดูผู้รู้ผู้เห็นความคิดนั่นเอง เราจะไม่เป็นทุกข์ เราจะเป็นแต่เพียง ผู้ดู ผู้รู้ ผู้เห็นว่า เป็นแต่เพียงความคิดนะ นี่ก็คือวิธีการออก แล้วทีนี้เรามาดูสิว่าที่ทุกข์นี่มันทุกข์เรื่องอะไรกันบ้างเออ วันนี้ก็อย่าพูดเรื่องทุกข์กับความไม่ทุกข์นี่แหละครับ พอได้รับข้อมูลได้รับประโยชน์พอสมควรสำหรับผู้สนใจแสวงหาความพ้นทุกข์ ทุกข์เนี่ยมันก็มีทุกข์ทางร่างกายกับทุกข์ทางด้านจิตใจ ทุกข์ในเรื่องของร่างกายนี่แหละครับ เรา เราต้องใช้วิธีนี้แก้ครับ คือว่าอย่าไปดู อย่าไปรู้ อย่าไปกำหนด อย่าไปบริกรรม เออ ถ้าทุกข์เกิดจากร่างกายเนี่ย เช่นเป็นแผลปวดหัวปวดท้องเนี่ย เรา ก็ไปดูแลแก้ไขก็ตามอาการดีว่า เราอย่าไปดูเฉยๆ ถ้าดูเฉยๆแล้วโอ้ทุกข์ เออ ปวดท้องเนี่ยดูเฉยๆ ยิ่งปวดหนัก ปวดหัว ปวดฟันอย่างเงี้ย เออ หรือว่าเป็นแผลเนี่ย เราไปดูเฉยๆ มันไม่หายแล้วครับ ต้องพาเขาไปหาหมอ หรือว่าไปหายารักษา เออ นี่คือเกี่ยวกับทุกร่างกาย เราต้อง ดูแลแก้ไขเขาไปตามอาการ ไม่ใช่ว่าไปดูเฉยๆ ไปรู้ว่าอ๋อมันเป็นแผล อย่างนี้ไม่หายครับ เออ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องสังขารร่างกายนี่แหละครับ เราต้องดูแลแก้ไขเขาไปตามอาการ ถ้าแก้ไขไม่ได้ ก็ต้องยอมรับแหละครับว่าตายแน่นอน นั่นก็คือเรื่องของ อ่าความทุกข์ที่เกิดทางร่างกาย เราต้องดูแลแก้ไขเขาไปตามอาการ ปวดท้องเราก็ พาเขาไป รักษา ปวดหัวเราก็พาเขาไปรักษาไปกินยา เออ ปวดฟันเราก็ดูที่ว่าจะแก้ไขอย่างไรได้บ้าง เออ ดูแลแก้ไขเขา ไปตามอาการ เดี๋ยวมันเป็นอีกก็แก้ไขมันอีกแหละครับ เพราะว่าทุกข์ทางร่างกายเนี่ยไม่สามารถ อ่า จะให้หมดไปจากตัวเราได้ยกเว้นเราตายก็หมดความรู้สึก อืม เรียกว่ากายดับไปก็จบ แล้วส่วนถ้าเป็นทุกข์ทางใจ ทุกข์ทางใจเราสามารถย้ายจิตก็ได้ครับ ย้ายความรู้สึก เอ่อ สมมุติว่าเรา เราเป็นทุกข์อย่างเงี้ย เราสามารถ ย้าย ย้าย ย้ายความรู้สึกได้ เออ เรียกว่าเป็น ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในอริยบทน้อยใหญ่นี่เอง เช่น เช่นชาวบ้านเนี่ยถ้าเขาเป็นทุกข์ทางใจมาก เขาอาจจะไปดูหนังฟังเพลง หาร้านอาหารอร่อยอร่อยไป ทานกัน นั่นก็คือแก้ทุกข์ทางใจ เออ เรียกว่านั่นแหละครับ นอกจากความคิดแล้วมันมีทุกข์ที่เกิดขึ้นทางใจ เราก็ต้อง แก้ไขได้ครับ ไอ้ทุกข์ทางใจเนี่ย มันบางทีมันหลอกเรา ทีมันยังไม่ได้เกิดขึ้นหรอกครับ เราคิดล่วงหน้าไป เออ เรียกว่าบางทีเราคิดวิตกกังวลเกินเหตุ เอ่อ มอง มอง สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไปในแง่ร้ายนั่นเอง บางคนก็อาจจะบอกว่าคิดในอดีตบ้าง คิดในอนาคตมั่ง อืม เรียกว่าตรงนี้มันเหมือนเป็นอุปทานนั่นเอง บางที บางทีเราก็ ต้องเรียกว่าดูมันเฉยๆครับ ดูที่ว่ามันจะ ในอนาคตมันจะเป็นอย่างไร อดีตนั้นเราไม่ต้องไปแก้ไขแล้วครับ เราก็ต้องยอมรับมัน อืม อะไรจะเกิดขึ้นเราก็ยอมรับมัน แต่ว่าอนาคตเนี่ย บางทีเรื่องทุกข์ในอนาคตเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ใหญ่หลวงจริงๆ แต่ว่าความจริงทุกข์ในอนาคตเนี่ย มันสามารถดับได้นะครับ เรื่องของทุกข์ทางกายเนี่ยมันอาจจะดับไม่ได้ อย่างเก่งก็บรรเทาเบาบาง ให้มันรู้สึกน้อยลง แต่ว่าทุกข์ทางใจเนี่ย มันสามารถทำให้ หมดไปได้ เพียงแต่เราดูมันเฉยๆครับ เอาลองดูซิว่ามันจะเป็นทุกข์แค่ไหน ก็อย่างที่ว่าแหละครับ เป็นผู้รู้ผู้ดูมัน เออ บางทีมันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราคิดไว้แล้วครับ บางทีเราไป เราไป วิตกกังวลหวาดกลัว ในสิ่งที่ยังไม่เกิดมากเกินไปนั่นเอง บางทีก็ฟุ้งซ่าน เรียกว่าหลงเข้าไป หลงเพลินเข้าไปในความคิด นะก็เรียกว่าทำให้เป็นทุกข์ ทุกข์ซ้ำซาก ทุกข์ซ้ำซ้อนเลยก็ว่าได้ ความจริงมันไม่ทุกข์อย่างที่คิดล่วงหน้าแหละครับ เพราะเราเข้าไปในความคิดนั่นเอง อย่างกับคิดเรื่องอดีตก็ไป โอวิตกกังวล กลัวว่าจะเวรกรรมตามเรามาบ้าง เสียอกเสียใจเสียดายอย่างนี้ เป็นต้นคือทุกข์ในอดีต ที่ทุกข์อนาคตก็ไปหวาดกลัววิตกกังวล มากจนเกินไป เรียกว่าฟุ้งซ่านนั่นเอง กลัวในอนาคต กลัวอย่างนั้น กลัวอย่างนี้ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะคิดไปในแง่ที่ไม่ดี เออ ถ้าคิดแน่แง่ดีก็ยังไม่เป็นทุกข์หรอกครับ ส่วนใหญ่จะคิดในแง่ไม่ดี หรือว่าฟุ้งซ่านไปนั่นเอง หวาดกลัววิตกกังวล นั่นแหละครับ ทำให้เป็น ทุกข์ใจอย่างยิ่งเลยก็ว่าได้ อ่า เรียกว่ามีการ ตะกี้ก็ที่บอกไปแล้วมีทุกข์กาย เนี่ย เราต้องแก้ไขไปตามอาการทุกข์ใจ เราสามารถ ถ้าเราฝึกดีๆ เจริญสติดีๆนะครับ เป็นผู้ดูจริงๆ เราจะ เป็นฝึกจิตเป็นผู้ดูผู้รู้ผู้เห็นเนี่ย เรียกว่าเราถ้าฝึกได้ซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่ในระดับหนึ่ง เราอาจจะพ้นทุกข์เลย บางทีเราก็พ้นทุกข์ชั่วคราว ถ้าเราความรู้มากปฏิบัติให้ มีความสามารถยิ่งยิ่งขึ้นไป จะลดทุกข์ใจทุก ทุกข์ในอุปทานที่ไปยึดติดในอดีตในสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นนี่แหละครับ สามารถทำให้พ้นทุกข์ได้ บางทีเราก็ สามารถดูมันเฉยๆ ดูมันทุกข์นี่แหละครับ เพราะว่ามันเป็นทุกข์เรื่องของใจมันไม่มีอะไรแล้วครับ บางทีเราก็ดูสิว่าถ้ามันเลวร้ายนี่มันจะเลวร้ายขนาดไหน อย่างดีเราก็ตาย เออ สู้มัน สู้มันให้ตายหรือว่ามันตายไปเลย มันทุกข์มากให้มันตายไปเลย ยอมรับมัน อืม ลองดูสิ มันไม่เกิดตายแล้วครับ ถ้าทุกข์ใจ ทุกข์ใจมากๆ มันก็ ไม่เกินตายแล้ว สู้ตายกับมัน แล้วมีทุกข์อีกอย่างหนึ่งที่อาตมาพอ จะเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็คือทุกข์ตามธรรมชาตินั่นเอง ทุกข์ตามธรรมชาตินี่แก้ไม่ได้ครับ <laughs> มีหน้าที่ยอมรับมันอย่างเดียว คือทุกข์ ที่เกิดขึ้นนะทุกที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยงแท้แน่นอน มันมีสภาพถูกบีบคั้นนี่แหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามหลักของไตรลักษณ์ตรงนี้เราแก้ไม่ได้ เราแค่ยอมรับ แล้วก็ทุกข์ที่เกิดตามธรรมชาติคือทุกข์เพราะความ แก่ ความเจ็บ แล้วก็ความตาย ความพัดพราก ความที่ทุกข์เพราะเราได้รับผลของกรรมการกระทำของตนเองนั่นเอง ทุกข์เหล่านี้แก้ไม่ได้ครับ มีแต่ ทำความเข้าใจมัน อ๋อ บอกว่าเราต้องแก่เป็นธรรมดา เราต้องเจ็บเป็นธรรมดา เราต้องตายเป็นธรรมดา เราต้องมีความพัดพราก แล้วก็เราก็มีกรรมเป็นของของตน เราต้องมีหน้าที่ยอมรับครับ เพราะว่าสิ่ง ต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย ในส่วนที่เราไม่ชอบใจเนี่ย เราจะไปปฏิเสธทั้งหมดก็ไม่ได้ เราต้อง เข้าใจแล้วก็ยอมรับมันว่ามันเป็นอย่างนี้แหละครับ แบบอย่างที่เขาว่าแหละครับ เราจะไปห้ามไม่ให้ฝนตก ห้ามไม่ให้แดดออก ห้ามไม่ให้ใบไม้ร่วงลงมา เราห้ามไม่ได้แหละครับ เพราะว่านั่นมันคือ ทุกข์ มันคือ ความเป็นจริงของธรรมชาติ อ่า เรียกว่าเป็นทุกข์ตามธรรมชาติเนี่ย เราแก้ไขอะไรไม่ได้ ครับ วันนี้ก็เห็นว่า เรา เป็นนักบวช จุดมุ่งหมายก็ต้องอยู่ที่เรื่องของความทุกข์ กับความพ้นทุกข์นั่นคือเป็นเรื่องใหญ่นะทุกข์ในนี้พอรวบรวมได้ก็มีทุกข์กายทุกข์ใจ ทุกข์กายเนี่ยก็ต้องดูแลแก้ไข รักษาเขาไปตามอาการ ทุกข์ใจเนี่ยเรามาเจริญสติรู้สึกตัว หรือว่าย้ายจิตให้มันทุกข์น้อยลงก็ได้ หาให้จิตไปอยู่ตรงอื่นจะได้เปลี่ยนแปลงทุกข์ใจเรื่องนี้ ย้ายจิตไปเรื่องอื่น อย่างนี้ก็จะคลายทุกข์ได้ แล้วก็ ทุกข์อีก อย่างหนึ่งก็คือทุกข์เพราะว่าเราเพลิดเพลินหลงไปในความคิดนี่แหละครับ ในอดีตมันก็มี ในอนาคตก็มีทุกข์แล้วก็โอ้โหเป็นวิตกกังวล เสียดาย เออ เสียใจหวาดกลัว ฟุ้งซ่านนั่นเอง ทำให้เกิดเป็นทุกข์ครับ แล้วก็ ทุกข์ต่อมาก็คือทุกข์ตามธรรมชาตินี่แหละครับเราต้องเข้าใจยอมรับว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นอย่างนี้แหละครับเพราะว่า ธรรมชาติเราแก้ไข ไม่ได้ครับเราต้องมาแก้ไขที่ตัวเราเอง ให้เข้าใจให้ได้ ไม่ต้องสงสัยต้องเข้าใจแล้วก็ยอมรับ แล้วถ้าเราฝึก เรียกว่าฝึก ตัวฝึกตนฝึก ที่มีสติฝึกสติเพื่อพัฒนา จิต เจริญปัญญาเรา เมื่อถึงจุดสูงสุดแล้วเรามีปัญญาสูงสุดแล้วเราจะปล่อยวางได้เพราะเราเห็นว่า สิ่งต่างๆนั้นมันไม่มีที่จะให้ยึดมั่นถือมั่นนะเพราะว่าแม้แต่ตัวตนของตนนั้นก็ยังไม่มีเลยถ้าเราปฏิบัติได้จริงจะถึงจุดที่ว่าแม้แต่ตัวตนก็ยังไม่มีเลยแล้ว กาย ใจความคิดความยึดมั่นถือมั่น จะไปยึดกับอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างล้วน เป็นแต่เพียงธรรมดาของธรรมชาติที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปในที่สุดนั่นเองเจริญพรวันนี้ขอฝากไว้นะครับว่าเป็น ธรรมะเรื่องของความคิดที่เป็นข้อมูลอีกชิ้นหนึ่งเป็นอย่างหนึ่งเพื่อจะได้ให้ญาติโยม พากันพิจารณาเพื่อจะได้เกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อย เจริญพรวันนี้ขอฝากไว้นะครับถ้าเห็นชอบใจก็กดไลค์กด แชร์เพื่อเป็นการบอกต่อให้กับเพื่อน ได้เข้าใจความจริงของ สิ่งที่เรียกว่าธรรมะเจริญพร